S3 ไอ้ยักษ์ในนา สวัสดีครับ สวัสดี เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆน้าๆนักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้เดี๋ยว ลองนานี้นะครับ แดดก็เริ่มออกแล้วแหละ ก็เหยื่อที่ผมจะใช้นะครับ เป็นเจ้ากบยาง S3 นะ ช่วงน้ำมาใหม่ๆ ค่อนข้างจะกัดดีนะครับ แต่ผมไม่ได้มาพักหนึ่งแล้ว เดี๋ยวเช้านี้มาลองดูครับ ไป จนได้นะเชี่ยวมากเลยนะครับ โอ้จะเคี่ยวดันน้ำใส่หลาย หลายที ให้รถไปก่อนครับผม นี่ครับ ปลาช่อนนาไซส์มาตรฐาน ดูดิครับ เละหมดเลยอ่ะพันมั่วเลย กัดเป็นกบยาง S3 นะครับเหยื่อจากค่ายโคราชาสีเทาครับ โอ้ย ต้องแกะ โอเคตรงนี้ก็เป็นแนวคันนานะครับมันมีดันน้ำใส่อยู่หลายรอบอยู่ โคตรเคี่ยวทำไมถึงเคี่ยวเดี๋ยวผมมีคำตอบครับ ดู มีคำตอบ ดูครับ <laughs> โอ้ย อันนี้ อะไรไม่แน่ใจครับอันนี้ เนี่ย ไม่แน่ใจครับ แต่ตัวเบ็ดนี่ FGS นะครับ นี่ ทำไมมันถึงเคี่ยว โอเคครับ เดี๋ยวลุยกันต่อครับ S3 ใบพัดแยกแดกยับทุกหมายสื่อรถ ยืนในน้ำ สักครู่นะครับเอาสวะออกก่อนสวะเต็มเลย เข้าส่วนเหนียวนะตัวนี้นะ อย่าพึ่ง ดูเลยครับ ตัววิ่งวะ โอ้ย เดี๋ยวค่อยแกะ แนวคันนานะครับตอนนี้กัดแบบตก ไม่ได้รุนแรงไม่ได้ตีหางนะแต่ไซส์ไม่ธรรมดาครับนี่ ดูไซส์ครับ ช่อนนาไซส์นี้ครับ ไม่ธรรมดานะเนี่ย สวยๆเลยก็กัดเป็นกบยาง S3 นะครับ เหยื่อจากค่ายโคราชาครับ สีเทาเอาเรื่องตัวนี้ ลองเดินลุยมานะครับกับหมายมหาชน <laughs> รู้เรื่อง มันทนไม่ไหวแล้วครับ เสียงใบลั่นๆนะครับกับหมายมหาชนอย่างที่เห็นนะครับ ไม่ต้องถามว่าหมายลับหรือเปล่า โอเค ก็อาศัยเลาะตีแนวคันนานะครับผมเดินเข้ามาเรื่อยตีสุ่มไปเรื่อยครับ ก็ได้เรื่องครับ S3 ไม่ทำให้ผิดหวัง โอเคครับนี่ช่อนนาไซส์นี้ อีกสักรอบนึง โอเคไป เดี๋ยวลองซ้ำใหม่ครับ S3 ใบพัดแยกแดกยับทุกหมายสื่อรถ นี่แถวนี้ครับ เฮ้ย โดนป่าวะ โอ้โห ดันดัน ดัน ดัน โอ้ยใหญ่นะเนี่ย โอ้โหใหญ่นะเนี่ยตัวเนี้ย แล้วเขี้ยวด้วย น่าจะเป็นตัวนี้เลยครับ ดันอยู่เนี่ย ตัวนี้แหละผมว่าดันน้ำอยู่แล้ว โดนแล้วโอ้โหใหญ่ ใหญ่ใหญ่ตัวนี้ เดี๋ยว
นึกว่าจะเอาตัวไม่ได้ซะแล้วครับตัวนี้ โอ้โห ช่อนนาไซส์นี้ครับ หมายมหาชน ใครจะไปเชื่อโอ้ โอ้ ใครจะไปเชื่อตัวนี้ ดูเลยครับ ทีโท นี่ โอ้โห กัดเป็นกบยาง S3 นะครับเหยื่อจากค่ายโคราชาสีเทาผมใช้สีเทาตัวเดียวเลยนะ ติดเนื้อเยื่อข้างบนนะครับ คือมันลำบากนะครับเดินตีตามคันนามา เสียงรถก็รบกวนหน่อย นึกว่ามันจะไม่เอาแล้วตอนแรกอะ กัดมันเหมือนจะกระตุกหน่อยๆแล้วก็มันตามผมก็เขย่าเขย่าเขย่า เขย่ารอ มันดูดอีกนิดนึงเหมือนจะโดนนะครับ อาจจะโดนนิดเดียว แล้วก็มันดันอีก 2-3 รอบเห็นไหมครับ คือปลาค่อนข้างจะระแวงนะแต่ไม้เนี่ย พุ่งใส่เต็มๆเลย มันไม่ธรรมดาไอ้ยักษ์ในนาครับ น่าจะมีสัก โล 3 โล 4 โลครึ่งได้อยู่แล้วครับ ไอ้ยักษ์ในนาครับเดี๋ยวผมอาจจะชั่งให้ดูครับกลับบ้าน นี่ครับเจ้าตัวนี้ โลครึ่งพอดีนะครับ มันหาง่ายนะปลานาไซส์เนี่ย บ้าน เสียงใบมันลั่นนะครับขนาด แพ็กกิ้ง รอยคนตีเต็มเลย ที่ผมให้ดูนะครับโอเค เดี๋ยวลุยกันต่อครับน้ำน้อยๆเองนะ แต่ฟางก็ค่อนข้างเยอะ โอเคลุยกันต่อครับ S3 ไอ้ยักษ์ในนา สุดยอดมากเสียงใบมันลั่นลองหามาใช้ดูนะครับ S3 ใบพัดแยกแดกยับทุ่งไม้สื่อรถ ลองดูครับ ถึงว่า น่าดู นั่น มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อุ้ย ดันน้ำมาขนาดนี้ นั่นไง นั่นไงอยู่แบบว่า อยู่แบบว่า โอ้จะฉีกแล้ว เดี๋ยวก็หลุดจนได้อย่างเนี้ย โอ้ นั่นว่าแล้ว ปากฉีก โอ้ย โอ้ย ตีไม่ถึง โอ้ ไม่ถึงไหนลูก ไม่ถึงดีครับ อยู่ปะวะ มันจะอยู่นะ มันจะอยู่นะ โอ้ยกัดโหดมากตัวเนี้ย โอ้ยอย่าเพิ่ง อ๋อมันทะลุปากล่างนี่หว่า กัดโหดมากครับพุ่งใส่แบบ คือมันในน้ำนะครับมันก็จะลำบากครับยืนในน้ำดีนะมันทะลุปากล่างครับตัวนี้ นี่ แต่มันไม่ค่อยอ้วนนะตัวนี้ เนี่ยครับ ไม่ค่อยอ้วนครับ ก็ นี่ กัดเป็นกบยาง S3 นะครับเหยื่อจากค่ายโคราชานะสีเทา ใช้สีเทาตัวเดียวเลยนะ ไม่ค่อยอ้วนนะตัวนี้นะ เอาหรือเปล่าวะจะปล่อยดิ จะปล่อยดิ เอาเก็บไว้ก่อนครับ ก็คือมันมีกัดลูกปลาโชว์นะครับแต่ผมว่าไม่ใช่ตัวนั้นหรอกน่าจะคนละตัว กัดลูกปลาโชว์ ไปทีนึง เอาตีไม่ค่อยถึงครับระยะมันค่อนข้างไกลนะ โอเค แต่ก็ ไม่รอดเจ้า S3 นะครับกับหมายมหาชน โอเคครับ S3 ใบพัดแยกแดกยับทุกไม้สื่อโลด เต็มเต็มตัวนี้ เอ้า เชี่ย อิหยังวะ โอ้ย ดูเลยครับ โอ้โหพุ่งมาใส่เห็นยันปากอะ่ะ เดี๋ยวใหม่ครับ ก็ โอเคครับตอนนี้ 11:30 แล้ว ยิ่งตียิ่งมันนาเนี่ยครับ นี่ครับ นี่ ยิ่งตียิ่งมันครับ ไอ้ยักษ์ ผลงานเจ้า กบยาง S3 นะครับ เหยื่อจากค่ายโคราชานะครับฝากไว้ด้วยเสียงใบลั่นๆครับ เนี่ย ยังอยู่อยู่เลยเนี่ย เนี่ยครับ ยังอยู่อยู่เลย หมายมหาชนของจริงก็เสียงรถก็อาจจะได้ยินอยู่ครับ โอเค ต้องกลับไปพักผ่อนแล้วครับวันนี้สนุกมากเลย เดี๋ยว มีเวลาเดี๋ยวกลับมาซ้ำอีกครับยังไงก็ฝากผลงานเจ้ากบยาง S3 ไปด้วยนะครับ โอเค คลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปหน้าจะไปทางไหนก็ฝากติดตามช่องน้อยๆด้วยนะครับ สมหมายแตก สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ